คาถาคงกระพันของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ ตั้งนะโมสามจบ พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พระบิดารักษา พระมารดารักษา อิระชาคตะระสา นะมะนะอะ นอกอนะกะ กออนออะ นะอะกะอัง อะสังวิสุโล ปุสะพุภะ สังวิทา ปุกะยะปะ อาปามะจุปะ ทิมะสังอังขุ ปาสุอุชา สทวิปปาสอุตะมะถัง ปะกา เสนโตสัตถา อาหะกันหะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ คาถาบทนี้ท่านว่าเป็นคาถาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดทุกประการ แม้เข้าที่คับขันอยู่ในอันตราย มีดก็ดี ดาบก็ดี แท่งเหล็กแหลมก็ดี ปืนก็ดี มิอาจทำอันตรายแก่เราได้เลย